สวัสดีค่ะจิรนันท์ตรยถานะคะจะโอค่ะ เป็นเซลล์ประจำโครงการคอนโด The Fine Bangkok ทองหล่อเอกมัยค่ะสำหรับที่ตั้งของตัวโครงการนะคะ อยู่บนบริเวณซอยเอกมัย 12 ซึ่งสามารถเดินทางได้สะดวกค่ะ จากทั้งเส้นสุขุมวิทค่ะทองหล่อนะคะ จากเพชรบุรี หรือว่าสามารถเดินทางมาจากเส้นปรีดีพนมยงค์ก็ได้ หรือถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใดไม่มีรถยนต์ส่วนตัวค่ะ สามารถเดินทางโดย BTS เอกมัยได้ค่ะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้คือ imfine จัดหนักลดเป็นล้านค่ะ ห้องที่เรานำเอามาเสนอวันนี้นะคะ มี 3 รูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบแรกนะคะ รูปแบบ one bedroom ค่ะ ขนาด 34.5 ตารางเมตร ลดจาก 6.79 ล้าน เหลือ 5.79 ล้านค่ะ และรูปแบบที่ 2 ค่ะ เป็นรูปแบบ two bedroom ค่ะ ขนาด 52 ตารางเมตร ลดจาก 10.1 ล้าน เหลือ 8.6 ล้านค่ะ และรูปแบบสุดท้ายค่ะ รูปแบบห้องเพนท์เฮาส์ค่ะ ขนาด 79.5 ตารางเมตรค่ะ ลดจาก 17.79 ล้าน เหลือ 15.79 ล้านค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจโครงการค่ะ สามารถสแกน QR code ตามด้านล่างได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณเอ็มค่ะ จากเพจ Condo Insight นะคะ จะมาเล่าเรื่องภาพรวม location ของบริเวณย่านทองหล่อเอกมัยค่ะ ว่าย่านนี้ดีอย่างไร และไฮไลท์ส่วนกลางของโครงการ The Fine Bangkok ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่น on top พิเศษเฉพาะแฟนเพจ Condo Insight ค่ะ จะเป็นอย่างไรติดตามชมกับคุณเอ็มได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมเอ็มจากเพจ Condo Insight นะครับผม วันนี้ผมจะมาแชร์มุมมองของตัวทำเลทองหล่อเอกมัยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับผมอยู่ที่ห้อง Y Lounge นะครับของโครงการ The Fine Bangkok ซึ่งเป็นโครงการใหม่พร้อมอยู่นะครับใจกลางเอกมัยเลย แล้วก็ในส่วนของตัวสำหรับคนที่สนใจนะครับอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับจะมีส่วนลดที่แจกกันเป็นล้านเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีส่วนลด on top นะครับสำหรับแฟนเพจ Condo Insight ทุกคนนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับผม ซึ่งสำหรับความน่าสนใจนะครับของทำเลทองหล่อเอกมัยนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเป็นทำเลที่เรียกว่าแหล่งรวมไลฟ์สไตล์นะครับตั้งแต่กลางวันจนกลางคืนเลยนะครับ อย่างในช่วงกลางวันนะครับเราจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราจะนึกถึงร้านอาหารดีๆ หรือร้านกาแฟดีๆนะครับหรือเวลาเราจะอยากจะมา cafe hopping ที่ไหนเนี่ยต้องบอกว่าทำเลทองหล่อเอกมัยนะครับก็จะเป็นทำเลที่ว่าเป็น priority หรือเป็น pop up ทำเลนะครับแห่งแรกในหัวเราเสมอ หรือจะเป็นในส่วนของตัวตอนกลางคืนนะครับที่เราอยากจะมา hang out หรือสังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับผมเราก็จะนึกถึงทำเลทองหล่อเอกมัยนะครับเพราะว่าหลายๆร้านอาหารดังๆนะครับหรือที่มีชื่อเสียงเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมาเปิดและให้บริการอยู่ในทำเลของช่วงทองหล่อเอกมัยเป็นพิเศษนะครับต้องบอกว่าในส่วนของตัวทำเลเองนะครับต้องบอกมันมีความน่าสนใจมากๆ เพราะว่าตัวทำเลของ The Fine Bangkok ครับด้วยความที่เขาอยู่ใจกลางไข่แดงของตัว ทองหล่อเอกมัยนั้นเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เราจะไปในส่วนของตัวสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Big C เอกมัย Donki Mall นะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัว J Avenue หรือแม้แต่ในส่วนของตัว The Common ทองหล่อนะครับเราก็สามารถที่จะเดินไปได้นะครับเพียงแค่ไม่ถึง 10 นาทีนะครับผมต้องบอกว่าทำให้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดแข็งนะครับแล้วก็เป็นเรียกได้ว่าเป็น unique point นะครับของตัวโครงการ The Fine Bangkok เลยทีเดียวครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกว่าสำหรับการเดินทางของโครงการนะครับนั่นเรียกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับเพราะว่าด้วยตัวทำเลของโครงการเนี่ยเขาตั้งอยู่บนทำเลเอกมัย 12 นะครับซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นซอยที่สามารถที่จะลัดเลาะไปได้หลาย ๆ เส้นทางเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราจะวิ่งไปทางพระโขนงครับทางเอกมัย 12 เนี่ยก็สามารถที่จะไปเลาะออกทางถนนของเส้นพระโขนงได้นะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวทองหล่อนะครับเราก็สามารถที่จะทะลุในส่วนของตัวซอยทองหล่อ 10 นะครับแล้วก็ไปออกสามารถออกไปถึงตัวสมิติเวชซอยสุขุมวิท 39 จนถึงอโศกเลยทีเดียวนะครับผมเรียกว่าเป็นทำเลที่สามารถที่จะขับรถได้สะดวกสบายมากๆนะครับหรือสำหรับใครที่จะต้องการใช้ BTS นะครับผมตัวโครงการนะครับก็ห่างจาก BTS เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าไม่ว่าจะขับรถหรือจะนั่ง BTS นะครับก็เรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวครับ สำหรับคอนเซปต์การออกแบบส่วนกลางของโครงการ The Fine Bangkok นะครับผมจะเป็นการออกแบบที่จะล้อในส่วนของตัวบริบทของคนที่ต้องการมาอยู่ในทำเลทองหล่อเอกมัยนะครับซึ่งจะเป็นการออกแบบที่เน้นความเป็น Luxury Lifestyle นะครับผมทั้งในส่วนของตัว Lobby นะครับผม Co-working Space นะครับผมในส่วนของตัว Business Lounge หรือจะเป็นในส่วนของตัว สวนนะครับซึ่งจะเป็นส่วนตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นข้อดีมากๆนะครับเพราะว่ามันจะสำหรับคนที่ต้องการที่จะออกไป reset ตัวเองหรืออยากอยู่คนเดียวเงียบเนี่ยในส่วนของตัวชั้น 23 และ 27 นะครับโครงการก็จะมีสวนนะครับซึ่งเป็นสวนย่อมนะครับผมสามารถที่จะไปนั่งพักผ่อนนะครับผมได้ หรือจะเป็นในส่วนของตัว Wine Lounge นะครับผมซึ่งต้องบอกว่า Facility ส่วนใหญ่ของโครงการนี้ครับจะยกมาอยู่ในชั้น 30 และ 31 นะครับซึ่งเป็น Rooftop Facility ของโครงการเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Swimming Pool นะครับผมคาราโอเกะนะครับ ฟิตเนสนะครับผมและในส่วนของตัว Dive Golf นะครับผมซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าหลาย ๆ Facility นะครับเขาต้องการทำมาออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งคนไทยและก็คนต่างชาติที่ต้องการมาเช่าโครงการนะครับผมสำหรับไฮไลท์ของโครงการนะครับที่ผมชอบมาก ๆ ในส่วนของตัว Facility นะครับคือจะเป็นในส่วนของตัวห้อง Wine Lounge นะครับเพราะว่าห้อง Wine Lounge เนี่ยเราสามารถที่จะสังสรรค์นะครับหรือจะนัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้นะครับโดยการที่เราสามารถแจ้งทางนิตินะครับว่าเราจะขอ book นะครับผมห้อง Wine Lounge นะครับเวลานี้ไปถึงเวลานี้นะครับสำหรับสระว่ายน้ำของที่นี่นะครับเขาจะออกแบบมาด้วยคอนเซ็ปต์ Infinity Edge Pool นะครับผมทำให้เวลาที่จะเราใช้งานหรือเราว่ายน้ำนะครับเราสามารถที่จะ take view เมืองนะครับได้แบบไม่มีอะไรมาบังสายตาเราเลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็ผมมองว่ามันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทางโครงการนะเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับคือการออกแบบให้สระว่ายน้ำเนี่ยนอกจากจะเป็น Infinity Edge Pool แล้วเนี่ยเขาจะทำให้มันเป็นกึ่งๆคล้ายๆกับ Semi Outdoor นะครับผมทำให้ไม่ว่าจะเป็นกลางวันนะครับหรือในตอนเย็นเนี่ยหรือตอนเช้าก็ตามนะครับเราสามารถที่จะใช้สระว่ายน้ำได้นะครับโดยที่เราที่จะไม่ต้องโดนในส่วนของตัวแดดนะครับมาเผาหรือมาทำให้ผิวเราเสียนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์แล้วก็เรียกว่าเป็นจุด unique ของที่นี่เลยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Nasket นะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแอปพลิเคชันที่ทางโครงการนะครับเขา develop มาเพื่อให้ลูกบ้านนะครับสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็เรียกได้ว่า worry free มากขึ้นนะครับเพราะว่า แอปพลิเคชัน Nasket เนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นแอปพลิเคชันให้เราสามารถสั่งในส่วนของตัว grocery ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับผมขนมหรือจะเป็นในส่วนของตัวอาหารสำเร็จรูปนะครับก็สามารถที่จะ สั่งผ่านตัวแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับความคุ้มค่าของโครงการ The Fine Bangkok นะครับผมจะแยกมาเป็น3 category หลักๆ แล้วกันนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับในส่วนของตัวทำเลนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าตัวโครงการนะครับเขาตั้งอยู่ใจกลางทองหล่อเอกมัยเลยนะครับเรียกได้ว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยหรือสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็น Community Mall Big C นะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของตัวร้านอาหารคาเฟ่ต่าง ๆ เนี่ยทุกอย่างนะครับเราสามารถอยู่ในระยะเดินนะครับผมเราสามารถที่จะเดินไปไม่เกิน 10 นาทีนะครับก็ถึงแล้วมาในส่วนของตัวข้อ2นะครับผมตัวโครงการนะครับผมต้องบอกว่าเขาออกแบบแล้วก็คิดมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับ ผู้อยู่อาศัยนะครับ เพราะว่าตัวโครงการเนี่ยทำออกมาได้ private มากๆ มีจำนวนยูนิตทั้งหมดเพียงแค่ 220 เท่านั้นนะครับผม แล้วก็จำนวนยูนิตต่อฟลอร์เนี่ยเรียกได้ว่ามีแค่สูงสุด 12 ห้องเท่านั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของตัวส่วนกลางนะครับเขาก็เรียกได้ว่าให้มาเยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่าเพียงพอสำหรับจำนวนยูนิตทั้งหมด 220 ยูนิตเลยก็ว่าได้ครับผมแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะไม่พูดไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวที่จอดรถนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าโครงการ The Fine Bangkok นะครับเขาให้ที่จอดรถมามากถึง 70%เลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าถ้าเราเปรียบเทียบนะครับคอนโดในละแวกทองหล่อเอกมัยนะผมสำหรับคอนโดที่ให้ที่จอดรถนะครับมากถึง 70%เนี่ยและราคาขายนะครับไม่ถึงตารางเมตรละ 200,000 นะครับผมมองว่าน่าจะมีที่นี่ที่เดียวเลยครับผม ฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับคอนโดที่ทั้งเหมาะสำหรับอยู่อาศัยนะครับหรือเหมาะสำหรับที่จะลงทุนนะครับผมโครงการ The Fine Bangkok นะครับถือว่าเป็นโครงการที่ผมแนะนำให้หลาย ๆ คนนะครับลองเข้ามาดูนะครับแล้วก็จะเข้าใจเลยว่าทำไมโครงการนี้ผมถึงมองว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวครับและสำหรับโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้นะครับก็จะเป็นโปร imfine จัดหนักลดเป็นล้านนะครับคุณผู้ชมสำหรับห้องที่โครงการนะครับเขานำมาทำโปรโมชั่นในวันนี้นะครับผมจะเป็น 1 ห้องนอนนะครับขนาด 34.5 ตารางเมตรนะครับผมลดจากราคา 6.79 ล้านนะครับเหลือเพียง 5.79 ล้านบาทเท่านั้น และสำหรับในส่วนของตัว 2 ห้องนอนนะครับขนาด 52 ตารางเมตรนะครับลดจาก 10 ล้าน1แสนบาทนะครับเหลือเพียง8ล้าน6แสนบาทเท่านั้นนะครับผมและในส่วนของตัวห้องเพนท์เฮาส์นะครับขนาด 79.5 ตารางเมตรนะครับลดจาก 17.79 ล้านนะครับเหลือเพียง 15.79 ล้านบาทเท่านั้นนะครับผมและที่สำคัญนะครับในส่วนของตัว 1 ห้องนอนนะครับและ 2 ห้องนอนเนี่ยทางโครงการนะครับนอกจากจะลดเป็นล้านแล้วนะครับเขายัง extra ในส่วนของตัว fully furnished มาให้สำหรับห้องพักอาศัยด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าคุ้มมากเลยทีเดียวครับและพิเศษนะครับสำหรับลูกเพจ Condo Insight ทุกคนนะครับผมจะได้รับon top cashback นะครับสูงสุดถึง 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพียงแค่ทักเข้ามา inbox หาผมนะครับหรือจะ walk in เข้ามาโครงการแล้วก็ refer ในส่วนของตัวเพจผมนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกว่าส่วนลดพิเศษตรงนี้นะครับจำกัดเพียงแค่ 7 วันเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็อยากให้รีบเข้ามาดูโครงการกันเร็วๆนะครับผมเพราะว่าโปรโมชั่นนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นที่พิเศษมากๆเลยทีเดียวครับหรือใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะสแกน QR code นะครับเพื่อจะติดต่อนัดหมายนะครับล่วงหน้าก่อนที่จะเข้ามาโครงการก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับที่ใครกำลังมองหาคอนโดพร้อมอยู่นะครับใจกลางทองหล่อเอกมัยนะครับผมอยากให้เข้ามาดูที่โครงการ The Fine Bangkok กันนะครับผมเพราะว่าเป็นโครงการที่ผมมองว่าไม่ว่าจะอยู่เองนะครับผมหรือลงทุนนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะได้รับผลตอบแทนและก็แฮปปี้มากๆเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ